ครับต่อไปไปดูการเยี่ยมชมบ้านทหารใหม่กันครับ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดเยี่ยมชมบ้านทหารใหม่เติมเต็มกำลังใจถึงครอบครัวและส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับน้องทหารใหม่ครับ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดพร้อมคณะนายทหารได้เข้าเยี่ยมบ้านของพลทหารอนุภาพแก่นเท้าทหารใหม่ผลัดที่สองอาศัยอยู่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่ที่สิบห้าบ้านเกสรตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นครอบครัวของทหารใหม่ที่มีรายได้น้อยการเยี่ยมเยือนครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาที่มุ่งช่วยเหลือและดูแลครอบครัวทหารใหม่เพื่อคลายความกังวลและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องทหารใหม่ในระหว่างการฝึกครับพร้อมทั้งสนับสนุนให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
ค่ะผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ะได้พูดคุยกับครอบครัวอธิบายขั้นตอนการฝึกความเป็นอยู่ภายในหน่วยค่ะตลอดจนมาตรการดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิดพร้อมย้ำว่าน้องๆทหารใหม่ทุกคนคือครอบครัวของเราค่ะหน่วยก็จะดูแลกำลังพลใหม่อย่างดีที่สุดเพื่อให้ครอบครัวมั่นใจว่าบุตรหลานของท่านปลอดภัยและเติบโตในเส้นทางของลูกผู้ชายที่รับใช้ชาติค่ะ
ครับการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของหน่วยในการแสดงออกถึงความใส่ใจไม่เพียงแต่ต่อตัวทหารใหม่เท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงครอบครัวด้วยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดพร้อมดูแลทหารเหมือนลูกดูแลครอบครัวเหมือนญาติอันเป็นหลักสำคัญในการสร้างความไว้วางใจและความอบอุ่นให้กับประชาชนครับ